ขอแฮมเบอร์กอันนึง
สวัสดีท่านก็สู่เอช Channel กันอีกครั้งผมแต่วันนี้เราอยู่ในวัวครับผม ตอนนี้ผมพูดไม่ชัดนะ ผมว่าผมนี่เขาเรียกว่าเคลือบฟันมั้ง
ฟอกสีฟัน
เออฟอกสีฟันครับ ก็คนเมื่อกี้ซื้อมา ก็เดี๋ยวพาไปดูว่ากล่องมันเป็นกล่องแบบ อันนี้นะแล้วมันก็จะเป็นเทปข้างใน อันนี้ ก็เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนมันก็จะเป็นเหมือนแผ่นแปะแบบแผ่นแปะที่ฟันเงี้ย เนี่ยอันนี้ครับผมก็ผมหมดเล่นๆนี่ครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันฟันมันจะขาวจริงไหมนี่ครับผมโอเค เดี๋ยวเราอ่าเตรียมมื้อเช้าแล้วผม ตอนนี้ประมาณหกโมงจะครึ่งแล้วครับ ไปกันแต่วันนี้มื้อเช้าของเราผมเรามีคนทำมาให้นั่นเองผมตื่นเช้ามาทำตั้งแต่ประมาณเกือบตีห้าครับผม อันนี้เป็นไข่ดาวครับผมเป็นไข่สี่ฟองครับผมมีไข่ขาวสามฟอง แล้วก็มีไข่หนึ่งใบฟองหนึ่งครับผม อันนี้ก็จะเป็นขนมปังโฮลวีตฟาร์มเฮาส์สามแผ่น แล้วก็มีชีสที่เป็นวีแกนนะครับผมอ่าประมาณหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งแผ่นกับอีกครึ่งหนึ่งครับผม อันนี้ ก็เดี๋ยวเราค่อยมา test ให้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 ดูว่ามันรสชาติเด็ดเสรีแค่ไหนครับผม เพราะว่าตอนนี้เราเคลือบฟันอยู่นะครับ อาจจะพูดไม่ชัดครับผม ต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับผมวันลืมออกข้างล่างกันเหมือนมีกาวอยู่ในปากนี้นะครับผม ตอนนี้เรามาถึงสตาร์บัคครับผม ก็การ์ตูนเขาจะแวะซื้อกาแฟมาครับผมแต่เราหมุนกล้องมาให้ดูดีกว่า นี่ครับ เข้าไปข้างในกันทำอะไรครับเรา
ไม่อยากดูก่อนแล้วแก้วฟรี
แล้วก็ฟรีเราจะมากินมื้อเช้ากันครับผม เป็นขนมปังไส้ชีสนะ เป็นวีแกนชีสอันนี้รสชาติมันจะออกเค็มๆครับได้อยู่ครับ อืม
ช้อนอยู่ในนั้น
ก็เดี๋ยวมากินไข่ นี่คือไข่ ของเรา ไข่อร่อยมาก
อะไรอีก
เรายังมีหนึ่งสิ่งที่ ยังไม่ได้กินนะครับ ก็คือซาลาเปาผมเพิ่งซื้อมาเพิ่ม หนึ่งลูกครับผม ของร้าน
มีน้องโฆษณาให้
ก็มีซาลาเปาเอ่อสองไส้นะครับ เป็นไส้ หมูสับแล้วก็ไส้
หมาแดง
หมูแดงครับผมวันนี้ ของผมจะเป็นหมูแดงครับผม ก็เดี๋ยวเรา โชว์ให้ดูกันว่าข้างในเป็นยังไงของไส้
หมาแดงจุดแดงนะ
นี่ ผม แกะออกมา ปั๊บ ใส่เข้าไปข้างใน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะกี่ชี่ออกมาก่อน นี่คือไส้ของมัน มันเป็นหมูแบบ แล้วก็มีซอสหวานแล้วจริงๆอ่ะ แล้วก็ ใส่ไส้ ใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อย แต่อร่อยมากครับผม นี่แหละมื้อเช้าของเราผม ก็ มื้อเช้าของผมผมก็ เดี๋ยวพาไปดูแคลอรี่กัน ว่ากี่แคล อันนี้แคลอรี่ของผม ประมาณห้าร้อยห้าสิบสองแคลครับผม ก็มีคาร์โบไฮเดรตห้าสิบสอง มี fat สิบสี่ แล้วก็มีโปรตีนห้าสิบห้าครับผม สำหรับมื้อเช้าครับผม โอเค เดี๋ยวเรา กินกับข้าวกัน ดีกว่า อาหารเที่ยงไปเรียบร้อยผม ก็กินอ่าปูไปนะครับ แล้วก็กินข้าว ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมข้าวประมาณหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ปูประมาณ เกือบสองเกือบถึงสามร้อยกรัมประมาณสองร้อยกรัมประมาณนั้นครับผมแล้วก็มีพวก หัวหอมพวกอะไรอย่างงี้ครับผมเล็กน้อยผมก็เมื่อกี้เราไปเอ่อทำบุญนะครับ ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นนิทรรศการการทำบุญของการ์ตูนครับโอเคครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ กรุงเทพกันครับ อีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวเราจะต้องไปเอาของบางอย่างก่อนนะครับผม ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกประมาณ สี่สิบ องศานะครับผมร้อนมากครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่ในวัดวัดนี้ชื่อว่าวัด อ่าวัด วัด วัดทาน อะไรสักอย่างที่ผมจำไม่ได้ครับผม ทำอะไรคะ
จะกลับกรุงเทพค่ะ
เลยครับ ตอนนี้เราก็ซื้อเอ่อ ชาไทยปั่นผมจากร้านที่อยู่ในป่านั่นเองครับผม โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกำลังกลับกรุงเทพกันครับผม นี่ตอนนี้เมื่อกี้เราแวะปั๊ม
ที่นี่ร้อนมาก
ตอนนี้อากาศข้างนอกประมาณเกือบ สี่สิบ องศานะครับ ตัวแทบขาดเป็นเสี่ยงๆครับผม ดูแดดเนี่ยดูแดดกระทบตรงนี้ดูครับ โอ้ my god โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาทำบางสิ่งบางอย่างให้กับหน้าตัวเองครับผม พร้อมแล้วก็เราจะพาไปดูครับผม เนี่ยผมหน้าเราแดงมาก <laughs> มันคือมาร์คที่เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องสิวนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะออกไปหาข้าวกินนะผมจากวันนี้ โอเคครับ เจอกันตอนมื้อเย็นวันนี้เราจะเป็นวัน Celebration Day นี่เองผม เราจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับผม ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ดูอัปเดตของ เอ่อ week อะไรเดือนที่สองครับผมก็เป็นน่าจะเป็น week ที่เก้านั่นเองผมก็ ไปติดตามดูกันได้ผมลิงก์ข้างบนจะขึ้นตรงนี้นะ นี่นี่ถ้าถ้าไม่ผิดไม่ไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้นะครับผม โอเค แล้วก็วันนี้เราจะพาไปกินอาหารแบบ ไม่ clean นะผม แต่ว่าอร่อยนั่นเองผมกับสไตล์ Japanese อีกแล้วนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ช่วงนี้เป็น Japanese เราจะข้ามไปสองฝั่งครับผม เป็นญี่ปุ่นไม่เป็นไม่ไม่ก็อาหารเกาหลีนี่ผม เดี๋ยวเราจะไป มีอะไรมาโชว์ครับผม นี่ครับนี่เฮ้ย ไปกัน ตอนนี้เรากำลังไปที่นี่กันครับ เฮ้ยผมตอนนี้เราก็อยู่ในร้านเรียบร้อยครับผมก็ร้านชื่อว่าอะไร
ฮิโรชิมาพิซซ่า
ร้านชื่อว่าฮิโร ฮิโรชิมาพิซซ่าครับผมก็เดี๋ยวเราจะถ่ายไอที่เขาทำไอพิซซ่าญี่ปุ่นให้ดูครับผมว่าเป็นยังไงนะผม
ประมาณสองร้อยกรัมได้
ครับเมนูของเราก็มาเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็เป็นแฮมเบอร์กครับผมน่าจะเป็นเนื้อวัวครับผม มีไข่ดาวเนื้อประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมครับผมอันนี้ แล้วก็มีนี้ครับผมเป็นพิซซ่าญี่ปุ่นครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะมา test รสชาติกันว่า มันเด็ดแค่ไหนครับ มา test รสชาติเอ่อฮิโรชิมาพิซซ่าผมอันนี้
เหมือนกินหอยทอดเลย
อืม แต่ถ้าอยากเพิ่มความอร่อยใช่ไหมครับ เราจะเพิ่มซอสเข้าไป ตอนนี้ ก็ เพิ่มไป
ออกยากมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือมายองเนส
เอาไม่ใช่ เอาเลยค่ะ ไม่ใช่ของเรา
อืม อร่อยมากครับ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วผมเมนูต่อไปผมก็จะเป็นแฮมเบอร์กครับ อันนี้ แล้วก็จะมี
พี่ขาทำไมมันออกยากจัง ขอโทษด้วยนะคะ ซอสมันเหนียวไปใช่ปะ อ๋อโอเคดีขึ้น
มีผักด้วย รสชาติเด็ด รสชาติเด็ดมาก ก็ เดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารครับผม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังบอกเขา
บอกว่าอร่อยมาก อยากให้มากินแฮมเบอร์ก กินนะ อันนี้โปรตีนเน้นๆครับ
สู้ร้านคิเช่นเนี่ยไม่ได้หรอก
นี่ปลาหมึกครับ อันนี้อร่อยมาก เดี๋ยวให้ดูลีลาในการทำ พิซซ่าญี่ปุ่นของเขาก่อนครับผม
เดี๋ยวจะจับรางวัลหนึ่งครั้งเพราะปกติแล้วเนี่ยเขาจะให้น้องๆอย่างเดียวแต่ว่าเจ้าของร้านใจดีให้เราหนึ่งครั้งนะคะ
ก็เมื่อกี้เรากินเอ่อ พิซซ่าญี่ปุ่นเสร็จเรียบร้อยผม ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางจะกลับบ้านกันอีกแล้วผมก็เดี๋ยวเราจะไปเอ็มพอเทียกันเล็กน้อยผมแล้วก็ยิงยาวกลับบ้าน โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็อาหารเด็ดสระตีมากอันนี้ผม สโกยมาก สิ่งสุดท้ายที่ผมจะกินวันนี้ครับผมก็คือตัวนี้ครับผม Krispy Kreme ครับผมหนึ่งชิ้น จบวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้
ผมรอคอยมาหลายวันแล้ว
อร่อยมาก หวานเจี๊ยบเลยครับ ครับเดี๋ยวเราเจอกัน เฮ้ยผมสำหรับวันนี้ครับ ก็น่าจะปิดวิดีโอเพียงเท่านี้ผมกับโดนัทชิ้นสุดท้ายวันนี้ผม ก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอชิวๆผม อย่าลืมผมกดไลค์ให้กันด้วยนะผม แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ใครที่เข้ามาช่องนี้ผมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะผม สุดท้าย ใครชอบการกินนะผมก็ อย่าลืมกดแชร์ไปนี่ผม บอกเลยว่าอร่อยมาก ไม่กินนานมากครับ เราเจอกันใหม่ คราวหน้า Stay safe ผม stay healthy แล้วก็ stay lean ครับผม